สวัสดีค่ะ พี่น้อง หน้าเนี่ย ยุงตอดสิวได้จากสิว ช่วงนี้โดนสิว จูจู่โจม ขนมขนมเปียกปูน อันนี้ อะไรนะ ขนมสังไข่ข้าวเหนียวสังขยา พรุ่งนี้เนี่ยจะทำก๋วยเตี๋ยว ก็เลยเดินไปซื้อเส้นที่ร้านค้ามาก็เลยได้ขนมมาสองถุง ใช่ขนมมาอีกแล้ว สิมาอ่าน คุยไปกินไปแล้วพี่น้อง ว่าจะทำเองก็ไม่ได้ทำดอกขนมอ่าพื้นบ้านพื้นเมืองเนี่ยขนมไทยโบราณ ว่าจะจะจะอยู่นั่นแหละเหนื่อยไหม ทำนั่นทำนี่แล้วก็เหนื่อย พรุ่งนี้ก็เลยว่าจะทำก๋วยเตี๋ยวเปลี่ยน เมนูก่อนว่าจะเอาไปให้ลุงยามหน้าหมู่บ้านด้วยเน็ตว่าพรุ่งนี้จะเอาข้าว ก๋วยเตี๋ยวมาให้กินเด้อตอนเที่ยงบอกแก ทำบุญทำทานให้คนนี่แหละพี่น้องเน็ตทำบุญเน็ตก็จะทำกับ ผู้สูงอายุนี่แหละเน็ตไม่ค่อยได้ไปวัดหรอกบอกตรงๆนะ เน็ตจะทำกับคนสูงอายุแบบนี้บางทีก็ให้เงิน คนเวลาเน็ตไปตลาด เห็นคนอายุ เยอะๆนั่งอยู่ตามเซเว่นนะก็ยื่นให้ทีละ ยี่สิบสามสิบบาท ไปเดี๋ยวนี้ ต้องบอกเขาเนี่ย มาว่าไงกัน เดี๋ยวแกะขนมก่อน เพราะว่าเน็ตไม่ค่อยได้ทำคลิปตอบคอมเมนต์ เอฟ ซี เท่าไหร่เนาะช่วงนี้จะเห็นเน็ตไม่ค่อยทำคลิปอ่าลาม่าเกี่ยวกันเกี่ยวกับตอบคอมเมนต์ เอฟ ซี เท่าไหร่ เน็ตก็จะเลือกแต่คอมเมนต์ที่เขาถามมา แบบเป็นความรู้นะจ๊ะเน็ตจะไม่เลือกคอมเมนต์ที่บูลลี่ ขอซิมก่อนด้วยพี่น้องเลยมาด้วยจ้ะเลย หาเป็นแนว แนวกินมาล่อกันเนี่ยแหละ เมื่อวานเน็ตกินขนมจีนเน็ตก็ไม่ได้ทำคลิปหรอก เน็ตมือบอลไปกดงานพ่อใหญ่ศูนย์ไปสองชิ้นเมื่อวานน่ะ พ่อใหญ่เลยจมให้เน็ตไม่มีอารมณ์อัพโหลดคลิปเจ้าของผิดเด้ มืออยู่มอร์นิ่ง แล้วไปโดนตัวไหนไม่รู้งานแกเลย หลุดไปสองชิ้นแกเลยนั่งทำงานทั้งวันวันนี้ไม่ออกจากห้องทำงานทีได้อ่านพ่อใหญ่ตั้งแต่เช้า แกบ่นอย่างนั้นเลยเดี๋ยวแกก็ดีเมื่อวานเลยโดนบ่น โดนพ่อใหญ่บ่น มี เอฟ ซี ถามมาว่า สามีเกษียณอายุมาแล้วมาอยู่ไทยด้วยกัน เป็นยังสามีคือบ่บ่เหมือนแต่กี้เพิ่นว่า แม่ได้ถามเอา เขาเป็นจังไดแต่กี้น่ะ คือว่าบ่เหมือนแต่กี้ไม่เหมือนแต่ก่อน คือความรู้สึกของ ผู้หญิงไทยเราน่ะ เวลาแต่งงานแล้วไม่ได้อยู่กับสามีเนาะแยกกันอยู่เหมือนสามียังทำงานอยู่แต่ว่าแต่งงานให้เมียอยู่ไทยรอจังสี่รอระหว่างที่เขายังไม่เกษียณเนาะ ระหว่างนั้น ก็เลยจะ ใช้ใช้เวลาคุยทางโทรศัพท์มากกว่าหรือว่าเวลาสามี มีการพัก เบรกจากการทำงานอาทิตย์สองอาทิตย์ก็จะมาเยี่ยมภรรยาที่เมืองไทยก็เลยทำให้ เขาจะไม่ค่อยได้มี <coughs> เวลา ศึกษาหรือว่าใกล้ชิดกันเท่าไหร่เนาะจ้ะเพราะเวลาสามีมาก็จะพากันออกเที่ยว ออกอะไรล่ะดื่มออกกินไปนู่นไปนั่นไปนี่ก็เลยไม่เห็นเวลาสามีอารมณ์เสียหรอไป คิดว่า ทีนี้พอสามีถึงเวลาเกษียณอายุ มาอยู่เมืองไทยมาอยู่กับตัวของพี่เขา พี่เขาก็เลยว่าสามีเป็นคนจู้จี้จุกจิกขี้บ่นหาละไป แล้วก็เป็นคนที่อะไรอะ หงุดหงิดง่าย แกก็เลยว่าสามีแกเปลี่ยนไป สามีพี่นะบ่ได้เปลี่ยนไปหรอกค่ะเขาเป็นคนแบบนั้นแต่เพียงแค่ว่าเราไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันก็เลยไม่เห็นด้านของ อีกฝั่งหนึ่งเวลาเขาอารมณ์เสียหรือว่าเขาหงุดหงิดแค่นั้นเอง เราจะเห็นแต่ด้านเวลาเขามาหา เราในช่วง พักร้อนหรือว่าเขาลางานมาหาเขาก็จะ take care เอาใจใส่เราเอาใจเราโน่นนี่นั่นพาไปเที่ยวพาไปกินก็เลยก็ทำให้คิดว่า สามีเป็นคนใจดี อารมณ์ดี โน่นนี่นั่น แต่พอถึงเวลาที่สามีเกษียณอายุมา มาอยู่ด้วยกันทุกวันทุกวัน เขาก็จะมีมั่งแหละเวลาเขาอารมณ์ไม่ดีเขาก็จะบ่นเขาก็จะพูดเวลาเขา อะไรอะ หงุดหงิดหรือว่าเราทำอะไรไม่ถูกใจ พอเรามาเจอสถานการณ์แบบนี้ก็เลยว่าสามีทำไมไม่เหมือนเดิมจริงๆแล้วเขาเหมือนเดิมเพียงแค่เราไม่เห็นเขาในในช่วงอารมณ์แบบนี้เท่านั้นเอง เอ้า และถึงบอก ไปหลายๆ คลิปแล้วว่าการที่จะ รู้ว่าสามีเราเป็นคนแบบไหนแล้วก็การแต่งงานน่ะไม่ใช่ว่าแต่งงานแล้ว คือการเริ่มต้นใช้ชีวิตคู่การแต่งงานก็แค่การจัด พิธีให้ถูกประเพณีธรรมเนียมไทย แต่การที่จะใช้ชีวิตคู่ แบบสมบูรณ์แบบนั่นก็คือคนสองคนต้องมาอยู่ด้วยกัน มาใช้ชีวิตด้วยกันนั่นเขาเรียกถึงเขาถึงจะเรียกว่าเริ่มต้นใช้ชีวิตคู่ บางคนก็ว่าโอ้เขามาจดทะเบียนสมรสแล้วฉันแต่งงานแล้ว ว่าแม่นด้วยจ้ะ บางคนจดทะเบียนสมรสแล้วฝรั่งกลับไปหาฉีกด่าขายเข้าก้อนเมฆ ก็มีแหละ มันมีหลายกรณี แต่ถ้าแต่งงานแล้วย้ายมาอยู่กับสามีที่ต่างประเทศนั่นก็อีกแบบหนึ่งนั่นคือเขาเรียกชีวิตคู่การเริ่มต้นใช้ชีวิตคู่ที่สมบูรณ์แบบคือแต่งงานแล้วอยู่ด้วยกัน บางคน บางคู่ก็ว่าแต่งงานกันแล้วเหมือนกับ อะไรคนแปลกหน้าคือต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างไปต่างคนต่างใช้ชีวิต นี่ก็เลยว่าบางคนน่ะคบกันคุยกันคลิกกันโอเคดีเบิด ตกลงแต่งงานกันแต่พอมาอยู่ด้วยกันแล้วมันเข้ากันไม่ได้เน็ตถึงบอกไงอย่าไปพึ่งไปพูดว่า คบกันโอเคล่ะเขาเป็นคนที่ดีเขาเป็นคนที่ เอาใจใส่ครอบครัวเขาเป็นคนที่อารมณ์ เอื้ออารีโน่นนี่นั่น พูดปู อ่าปูถนนสลาบไม่มีก้อนหินสะดุดเลย พอทีนี้ไปอยู่ด้วยกันไปใช้ชีวิตด้วยกัน มันพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือ จะเปลี่ยนคำพูดก็กลัวอายปาก จะอันจะพูดเกินความจริงก็ลำบากใจแม่ถึงบอกปล่อยให้กาลเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์เออเป็นเครื่องพิสูจน์นะคะ เน็ตกับพ่อใหญ่กว่าจะมาถึงวันนี้ได้มันก็ตะกุกตะกักเหมือนกันกว่าเราจะปรับตัวเข้าหากันได้ ทั้งเราทั้งเขาแหละ ไม่ใช่ว่าแต่เขาอย่างเดียวไม่ใช่ว่าให้เขาปรับอย่างเดียวเราก็ต้องปรับ อืม แล้วให้ ทำความเข้าใจคำว่าเกษียณอายุด้วยเกษียณอายุของฝรั่ง นั่นหมายถึงเขาไม่ไม่ทำงานแล้ว ไม่ใช่ว่าเกษียณอายุแล้วพอมาอยู่เมืองไทยให้เขาอยู่แต่ไร่แต่สวนอยู่แต่บ้านเลยจ้ะ ให้ทำความเข้าใจว่าบ้านชีวิตของเขาน่ะ เขาทำงานหนัก พอเขาหกสิบเจ็ดเขาเกษียณเขากินเงินเกษียณเขาก็อยากไปท่องเที่ยวเขาก็อยากมีกิจกรรมกับภรรยา ไปพักผ่อน ไปดู สถานที่ไปนู่นไปนี่ไปนั่น คือวางมือจาก ชีวิตที่วุ่นวายคือใช้ชีวิตบั้นปลาย สองเฒ่าสองแก่นะพี่น้อง ไม่มันไม่เหมือนกับ คนไทยนะเกษียณอายุมาแล้วก็เข้า สวนเข้าไร่อยู่กับ เป็ดอยู่กับงัวอยู่กับอันนั่นไปกับปลาไปแต่ฝรั่งเขาไม่ใช่ ชีวิตของเขาเกษียณคือเขาอยาก ทำอะไรในช่วงที่เขาไม่ได้ทำเวลาที่เขาทำงาน จะให้เขามานั่งเฝ้าบ้าน มองแต่หน้าเมีย ไม่ได้ฝรั่งบางคนโอเค ชอบอยู่ตามทุ่งตาม นาเลี้ยงวัวเลี้ยงปลาอยู่ปลูกผักกับภรรยาก็มีแต่บางคนเขาก็มี นิสัยที่แตกต่างกันไปอย่าเอาคนอื่นมาเปรียบเทียบกับสามีตัวเรา ทำไมสามีพี่คนนั้น เขาอยู่บ้านเขาอยู่ได้ทำไมสามีเราถึงชอบไปหาเพื่อน มันแล้วแต่นิสัยคนอ่ะมันบอกไม่ได้หรอกก็เหมือนเรานี่แหละ เราชอบ ช้อปปิ้งไหมล่ะ เพื่อนเราเขาอยู่แต่บ้านบอกไปแส ตื่นเช้ามามันแบกแต่จอบแต่เสียมอันตัวเจ้าขวางนี่ ไปแต่ห้าง มันก็บอกไม่ได้ ฉะนั้นสามีเหมือนกันฝรั่งบางคนเขาก็ชอบ มีกลุ่ม ของเขาไป ดื่มเบียร์ตอนเย็นๆตามร้าน ค้า พบปะสังคมของเขาเนี่ย เขาก็อยากเจอคนที่คุยภาษาเดียวกับเขามาจากประเพณีเดียวกับเขาบ้าง เพราะว่าเขาอยู่บ้านคุณก็ไม่เอาใจใส่ เขาเกษียณอายุมาแล้ว เจอแต่ เขาก็เบื่อแล้วพูดง่ายๆเขาเบื่อน่ะล่ะอืม และอีกอย่างเขาเอาอายุหกสิบเจ็ด เขาก็ต้องคิดแล้วว่าเขาจะอยู่ได้กี่ปี เขาก็อยากใช้ช่วงเวลานี้ให้มันมีประโยชน์ เพราะว่าไม่มีใครรู้ได้ว่าสิคนเฮาน่ะสิตายเมื่อใดรู้แต่วันเกิด พี่น้อง ฉะนั้นให้ให้เราเข้าใจสามีว่าเขาอยู่ในวัยเกษียณ แล้วก็อย่าว่าสามีเปลี่ยนไป เมื่อก่อนทำไมไม่เป็นแบบนี้ ตอนที่ยังไม่เกษียณ เพราะคุณไม่ได้อยู่กับเขาไง สำหรับตัวเขาก็คิดว่าเขาก็ทำตัวปกติแหละ เวลาเขากลับ ไปบ้านเขาก็ทำงาน เขาก็อยู่แบบนี้ เวลาเขามานี่เขาก็ทำตัวตามปกติ แต่เราน่ะไม่เคยเห็นเขาใช้ชีวิตแบบนี้ไง เราก็เลยจะว่า สามีเราไม่เหมือนเดิม ทั้งๆที่เขาไม่ได้ ผิดปกติอะไรเลย อย่าลืมนะว่า คุณมีช่องว่าง เพราะว่าไอ้ซิมบ้าตก พี่น้องแป๊บนึง ตื่นเสียงไอ้ซิมบ้า ว่าอย่างไรบัดนี้ตกใจลืมข้าวเลยบัดนี้ มีช่องว่างคือช่องว่าง ในช่วงที่เขาทำงาน คุณไม่ได้ไปอยู่กับเขา เวลาเข้ามาหา คุณอ่าจะว่าใครก็ตามเนาะที่อยู่เมืองไทยก็เหมือนกับการกลับกลับมาคบกันใหม่ พอเจอกันทีก็ต้องปรับตัวพี่น้อง เพราะเราไม่ได้อยู่กับเขาเราไม่รู้ว่าเขาเป็นคนยังไง พอถึงวันที่อ่า holiday มาถึงหรือว่าคุณเป็นคนเดินทางไปหาสามีที่ต่างประเทศเนาะ ก็ตามใครจะมาหาใครก็ตามแต่ว่ามันเป็นช่วงที่ต้องปรับตัวใหม่ตลอดเวลาเวลาคุณเดินทางไปหากัน มันไม่เหมือนคนที่เขาอยู่ด้วยกันตั้งแต่เริ่มต้นแต่งงานแล้วอยู่ด้วยกันก็คือเขาเห็นกันทุกวันทุกวัน มันเลยจะ ปรับตัวเข้าหากันเร็วมากกว่าคนที่แยกกันอยู่ถึงจะแต่งงานก็ตาม ขนาดอยู่ด้วยกันทุกวัน ก็ยังไม่เข้าใจกันอยู่ยังตามนิสัยกันไม่ทันอยู่เลยนับภาษาอะไรกับคนที่ นานๆเจอกันที แม่ถึงบอกว่า บางคนคิดว่าแต่งงานแล้วจะอยู่ด้วยกันไม่อยู่ด้วยกันก็เป็นสามีภรรยาเป็นสามีภรรยาก็จริงอยู่ แต่เวลาเรามาอยู่ด้วยกันใช้ชีวิตด้วยกันน่ะ มัน มันไม่ใช่แค่ แค่นั้นน่ะมันมีอะไรมากกว่านั้น แม่ถึงบอกอย่างอื่นเลยคนที่มีสามีอายุวัยเกษียณให้เข้าใจคำว่าเกษียณอายุก่อน เกษียณอายุก็ใช่ว่าต้องมานั่งเฝ้าบ้าน มานั่งมองแต่หน้าเมียได้พี่น้อง ขนาดเราน่ะ เห็นเขาทุกวันทุกวันเราก็ยังรำคาญเราก็อยากให้เขาออกไปหาเพื่อนเลย แล้วเขาล่ะมานั่งตื่นเช้ามาก็เจอแต่หน้าเมีย เที่ยงมาก็เจอแต่หน้าเมีย เอาเย็นมากก็เจอแต่หน้าเมียแล้วเมียบางทีก็ อะไรนะ ติดลูกติดหลาน ไม่รู้จักปล่อยวางให้ลูกหลานโตมีแต่อุ้ม ชู กันอยู่นั่นแหละฝรั่งเขาไม่ได้อุ้มชูลูกหลานเขาด้วยจ้ะเวลาเขาใหญ่ฝรั่งเขาจะปล่อยมือจาก การดูแลนะฝรั่งสิบแปดสิบเก้าปีออกไปอยู่ ข้างนอกทำงานเรียนบางคนไม่ขอเงินพ่อแม่แล้วด้วยซ้ำแต่คนไทยนี่โตจนมีลูกมีหลานมีสามีแล้วยัง มาขอเงินพ่อแม่ใช้อีก แล้ว พ่อแม่ชาวไทยก็จะเป็นคนที่ เลี้ยงลูกด้วยเงินขอให้ขอให้ แน็กก็เลยว่าฝรั่งก็จะรู้สึกรำคาญเลย อ่ะ นานๆเข้าเขาก็จะพูดใหม่ๆเขาไม่พูดหรอก ของแนทเหมือนกัน ไม่ใช่ว่า แนทไม่มีขีดจำกัดแนทบอกโตแล้ว ก็ต้องทำงาน ไม่จำเป็นต้องย้ายออกจากจากบ้านแนทว่าอย่างนี้แต่ต้องไปทำงานในช่วงปิดเทอม เมื่อถึงเวลาที่อายุจะทำงานได้แล้วก็ต้องทำงานต้องรู้จักหาเงินต้องรู้จักว่า มันยากมันง่ายกับการที่พ่อ แม่หาเงินมาส่งเธอเรียน และไม่ต้องเอามาให้แนทแนทว่าอย่างเงี้ยหาได้เท่าไหร่คือเก็บเข้าบัญชี ทุกวันนี้เงินของลูกในบัญชีที่พ่อใหญ่ ให้เน็ตดูแลแกเปิดให้แล้วเน็ตเป็นคนดูแลบัญชีเนาะ อา อายุ ยี่สิบห้า ปีน้องขุนน้องตายถึงจะมีสิทธิ์ มาเอาบัญชีตัวนี้จากเน็ตได้เพราะว่าเน็ตทำสัญญาเขียนกำกับไว้ว่าเป็นบัญชี ที่ เด็กน้อยจะมีสิทธิ์ครอบครองได้ตอนเขาอายุ ยี่สิบห้า ปีเต็มบริบูรณ์ เขาก็มีแต่ออมแล้วก็ไปฝากไปฝากไปฝากไว้เขาไม่สามารถไปเบิกได้ด้วยจ้ะ เพราะว่ามันเน็ตมีการตั้ง เขาเรียกตั้งกฎตั้ง คำสัญญาในการเปิดบัญชีตั้งแต่เลขแรกเริ่มแล้วว่าบัญชีตัวเนี้ยมันเป็นบัญชี ออมมันเป็นบัญชี อะไรอะที่เน็ตเป็นคนดูแล ถ้าไม่มีลายเซ็นเน็ตไปเซ็นเด็กน้อยก็ไม่สามารถเบิกออกมาได้มันต้องมีสองลายเซ็นเขาลายเซ็นคนเดียวไม่ได้ ถามว่าเน็ตทำแบบนี้ทำไมทำเพื่ออนาคตของเขา บัญชีที่เขาไว้ใช้ก็ต่างหากแต่บัญชีนี้คือเน็ตไม่ให้เขาแตะ แต่ถ้าเขายี่สิบห้าปีเต็มเมื่อไหร่เน็ตให้เขาทันที จะได้มากได้น้อยก็ไม่รู้เลยพี่น้อง เขาก็ออมของเขาทุกปีทุกปีอะไร อืม คลิปยาวแล้วเด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละ เป็นการที่เราวางอนาคตไว้ให้ลูกคือ เปิดบัญชีแล้วเป็นคนถือกรรมสิทธิ์บัญชีเนาะอย่าอย่าให้เขา ถือกรรมสิทธิ์บัญชีให้เขาไปเปิดอีกบัญชีหนึ่งแยกออกไปเป็นบัญชีที่เขาอยากจะใช้อะไรหรือเขาอยากจะซื้ออะไรก็ให้เขาใช้ในบัญชีนั้นแต่สำหรับบัญชี เนี้ยให้เราถือกรรมสิทธิ์ เป็นผู้เซ็นกำกับอีกทีหนึ่งอย่าให้เขาเซ็นคนเดียว ถามว่า เน็ตดูแลลูกแบบนี้มันโหดเกินไปไหม สักวันหนึ่งเมื่อเขามีครอบครัวเขามีลูกเขามีสามีเขาก็จะรู้เองว่าที่เน็ตทำไปทุกอย่างเนี่ยก็เพื่อตัวของเขาไม่ใช่เพื่อตัวใครเพราะเน็ตไม่เอาตังค์ลูกสักบาทด้วยจ้ะเน็ตฝากให้เขาทุกบาทเขาให้เน็ตมาเท่าไหร่เน็ตเอาเข้าบัญชีให้เขาหมด ไม่มีว่า ดึงมาใส่บัญชีตัวเองไม่มี เน็ตเลยบอกลูกว่าทุกบาททุกสตางค์ที่เธอออมที่เธอหยอดลงกระปุกแล้วเธอ เอามาให้ฉันแตกไปฝากธนาคารให้เชื่อเถอะว่ามันอยู่ในบัญชีของเธอทุกบาท เราก็ต้อง อ่า หนักแน่นแล้วก็ซื่อสัตย์กับลูกด้วยจ้ะไม่ใช่ว่าลูกให้มาแม่ไปฝากพันหนึ่งเด้อ ไปให้ก็เอาไปให้ลูกสองร้อยเก็บแปดร้อย มันก็ละอายใจเนาะค่ะเนาะเขาอุตส่าห์ออมเขาอุตส่าห์หยอดทุกวันเขาอุตส่าห์เป็นคนอะไรล่ะอดออมเราก็ต้อง เห็นใจลูก อย่า ไปอันเอาของลูก เขาก็เลย อะไรล่ะเน็ตปีหนึ่งเน็ตก็จะไปอัพสมุด ออกมาทีหนึ่งเน็ตก็จะให้เขาดูว่ายอดเงินปีนี้เท่านี้นะเออพอทีนี้ปีหน้าเขาให้เน็ตฝากเท่าไหร่ อีกสองปีเน็ตก็จะไปอัพออกมาแล้วเน็ตก็จะให้เขาดูสองปีเน็ตจะให้เขาดูยอดทีหนึ่งเขาก็จะดีใจกันกระโดดกันนี่แหละพี่น้อง เด็กถ้าเขาเห็นว่าเออเขา อ่า เก็บเขาออมแล้วเขามีเงินเข้าบัญชีเขาก็ภูมิใจเขาก็จะทำสม่ำเสมอเพราะเขา รู้ว่าแม่เขาเป็นคนที่ อะไรอะ ทำอย่างที่พูดนั่นแหละ สร้างสร้างความมั่นใจให้ลูก มันก็จะทำให้เขามีกำลังใจที่จะทำต่อไปเรื่อยๆเนาะจ๊ะเพื่อ วันหนึ่งเขาจำเป็นจริงๆเมื่อถึงเวลาเขาอาจจะต้องเอาเงินก้อนนี้ไปทำอะไรก็ได้อย่างเช่น เอาไปเป็นกองทุนระหว่าง ลองไอ้ ทำงานหรือว่าเอาไปซื้อรถเอาไปอะไรก็แล้วแต่เขาเน็ตไม่ ไม่ยุ่งเนาะจ๊ะเนาะขอแค่ว่า ส่งเขาให้ถึงฝันส่งเขาให้สุดทางเน็ตก็พอใจแล้วทุกวันนี้เน็ตเลย อ่ามีความสุขตรงที่พ่อใหญ่แกดูแล อย่างที่แกรับปากมาว่าแกจะส่งเสียเด็กน้อยให้ สุดความสามารถที่เขาจะไปได้เนาะจ๊ะเนาะนั่นก็คือ ความฝันที่เด็กน้อยอยากจะเป็น แล้วแต่เขาว่าเขาจะทำได้ไหมคือคือเน็ตก็ไม่การันตีหรอกดูไปเรื่อยๆก็พยายาม ประคบประหงมเอาละพี่น้องช่วงนี้วัยรุ่นกำลังมาแรงเนาะเขาก็มีบ้างแหละหงุดหงิดตามวัยรุ่นก็พยายามประคองเอาพี่น้องเอ้ย ไปแล้วพี่น้อง สวัสดีค่ะ